ทำไมถึงเล่นเกมน่ะเหรอ <laughs> เพราะโลกความเป็นจริงมันห่วยแตกยังไงล่ะ ผมขอเลือกเป็นคนที่ไม่ยอมรับความจริงแล้วใช้ความสุขบนโลกของอินเทอร์เน็ตดีกว่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในช่องผมเองกัจชยพล ก็อยากเปลี่ยนชื่อช่องอยู่ แต่ไม่อะทิ้งไว้แบบนั้นแหละ ก็วันนี้เราก็จะมาอยู่ในกับยีดอะไรถ้าเกิดพูดผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครเคยอ่านนิยายผมแล้วก็นี่แหละ ผมก็ทำตอนภาคสองมาแล้ว ซึ่ง อุ้ยเยอะอยู่ในนี้โอเคก็มีสิบสามตอนจบแล้วนะครับเรื่องผม เนี่ยเรื่องผมจบแล้ว ก็ ถ้าเกิดใครไปอ่านผมก็ขอทำประวัตินะครับ ประวัติตัวละคร ก็ ผมก็จะมาทำให้ เดี๋ยวครับผมขอไปเอาภาคแรกก่อน อย่าเพิ่งพูดถึงภาคสองมาที่ภาคแรกก่อน ก็มีสิบสามตอนจบ ซึ่ง ไป เราจะเริ่มแต่ละตัวละครกันเลย ผมก็จะเริ่มตั้งแต่แบบเนี่ยผมว่าผมน่าจะได้ทำคลิปนานเพราะนี้อ่ะ มีตั้งห้าสิบสามตัวละคร ไปถึงแม้น่าจะหนักหัวก็ช่าง ก็เดี๋ยวผมจะสุ่มว่าตัวละครไหนจะได้ทำ ว่าผมจะทำประวัติตัวละครไหน โอ้ ผียาม เอ่อฮะ ประวัติผียามมันไม่มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชมก็ ประวัติเฮียแกคือ ทุกคนน่าจะรู้แบบในเรื่องแหละว่า ประวัติเฮียแกมันมีอะไร ก็เฮียแกสาเหตุการตายก็ตายแบบไม่รู้สาเหตุใช่ไหม ซึ่ง สาเหตุที่เฮียแกตายก็ หลากหลายสาเหตุ แล้ว ก็มีไม่มีประวัติอะไรมากอาวุธประจำกายของเฮียแกก็คือดาบคาตานะ และเฮียแกมีหลายคนด้วยนะ เพราะว่ามันแบบตายคนนึงปุ๊บมันก็เริ่มเฮี้ยนขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละ ไปเฮียแกก็จะมาโผล่อยู่สัก ตอนก็น่าจะโผล่มาที่ตอนการเคลื่อนไหวยันตอน ศึกการต่อสู้ ส่วน ถ้าเกิด ผมจำไม่ได้ว่าเฮียแกโผล่มาถึงตอนไหนน่าจะโผล่มาถึงตอนได้ทองคำมั้ง เนี่ยตั้งแต่การเคลื่อนไหวโผล่มาถึงได้ทองคำ เฮียแกก็ล่อไปตั้งหลายตอนแฮะ ไม่ไม่ก็ไม่ได้ล่อถึงตอนท้ายอ่ะ ส่วนไปเราไปดูกัน ซึ่งตอนที่เฮียแกโผล่ก็รวมๆแล้ว น่าจะสุดที่ได้ทองคำมั้ง ตอนที่เฮียแกโผล่ เนี่ย เอ มันต้องเกิดการเช็คอะว่าเฮียแกโผล่มาตอนไหน ซึ่งเฮียแกก็มีหลาย skill นะ skill ประจำตัว ตั้งแต่แบบ skill อัตรานิยมอะ ตั้งแต่ skill ที่เฮียแกสามารถ warp warp ไปไหนก็ได้ ยัน skill หลักอะ ซึ่งวิชาคาตานะเฮียแกก็เก่งเก่งใช่ย่อยนะ ซึ่งเฮียแกเป็นกิมมิคหลัก เป็นตัวละครเสริมอะที่ภาคสองผมไม่รู้จะเอาเฮียแกกลับมาหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดใครอยากให้เฮียแกโผล่มาก็คอมเมนต์ได้นะครับ เฮียแกโผล่มาตั้งแต่การเคลื่อนไหวอะ โผล่มาไม่มีบทอะไรมากโผล่มาแล้วโดน ตัวเอกเราเขย่าขวัญ ต่อมาที่การต่อสู้นี่เฮียแกก็ อืมนั่นแหละ ถ้าเกิดใครเคยอ่านก็เฮียแกน่าจะกลายเป็นโดนัทมั้ง เพราะว่าผมไม่ค่อยเป็นคนมั่นใจนะว่า แบบเฮียแกเขาจะโผล่มาเยอะขนาดไหน ต้องเกิดการเช็คตลอดเวลา ถ้าเกิดผม พนันได้ว่าเฮียแกไม่ได้โผล่มาตอนศึกการต่อสู้อะเหมือนโดนเขย่าขวัญแล้วกลัวกลัวแล้วไม่ได้โผล่มา ในศึกการต่อสู้ อืมเฮียแกน่าจะไม่โผล่อะถ้าเกิดโผล่มาก็น่าจะโผล่มาเป็น กำลังเสริมของพวกตัวเอกได้เลย โอ้ผมลืมบอกด้วย ผมรู้จักคนที่ทำนิยายยายเรื่องนี้ ออกแป๊บ เนี่ยผมรู้จักเขาผู้นี้ ผมจุผมรู้จักเขาผู้นี้ เนี่ยผมรู้จักเขาผู้นี้ เฮียแกเขาทำ YouTube เนี่ย ช่องช่องเฮียเขาทำ YouTube เฮียเขาทำ YouTube ก็ถ้าเกิดอยากรู้ช่องเฮียแกก็ ทักมาหาผมได้นะครับ ในเรื่องก็เรื่องเฮียแกก็ดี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 นะฮะเรา แต่ละตอนก็ขึ้นพันพันพันแล้วทำไมมันมันเป็นร้อยอ่ะมันเป็นร้อย แต่แบบ <laughs> เออผมกลัวท่านผู้ชมไม่ได้อ่านตอนตอนจบก็ ถึงแม้มันจะไม่ค่อยตรงคอนเซ็ปต์นะ อยู่ดีทำประวัติอยู่ดีก็ออกนอกเรื่องอ่ะ เปลี่ยนชื่อคลิป เป็น ประวัติ เนื้อเรื่อง ไม่ใช่ประวัติดิแต่ชื่อคลิปอีกทีก็ เนื้อเรื่องของภาค เนื้อเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องตอนจบ ไป เรามาเริ่มกันนะครับ อ่านไหม ใครอ่านไม่ทันก็ขออภัยด้วย วงเล็บผมจะพากแค่เสียงโทมดะนะครับ เออผมลืมบอก ถ้าเกิดทุกท่านไม่ ไม่ติดใจอะไรก็ อันนี้ ประวัติมันเนื้อเรื่องมันแบบซับซ้อนอ่ะข้ามมิติโดดไปมิติอื่น เรามาได้ไม่เราเรามาแค่นั้นก็จบเรามาแค่นั้นก็จบเอย แต่ผมอ่านว่าเราอ่ะ ตัวทีผมช่วงมันจะมีสักช่วงที่แบบ เหมือนผมแบบเป็นคนหลับไม่ตื่นอ่ะ เหมือนเมาเมาแล้วเมาแล้วเขียนอ่ะมันก็เลยผิด แต่ศิละ ทุกอย่างจะ น่า ก็ ใครอยากรู้ประวัติอะไรก็ทำ ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ เออส่วนประวัติทัสเอ็กซ์นี่พอได้อยู่เพราะมันน่าจะ สั้นไม่ดิทัสเอ็กไฟตัวนี้ ประวัติมันน่าจะสั้นอยู่ทัสเอ็กไฟในพลังรีไทนี่คือ สมมติว่าทุกท่านอยากดูหนังอีก ถ้าเกิดแบบทุกท่านดูหนังสักเรื่องหนึ่งอ่ะแล้วทุกท่านติดใจฉากนั้นอ่ะทุกท่านรีกลับไป แล้วแบบรีกลับไปเรื่อยๆจน จนแบบหาชอบแล้วนั่นแหละพลังของประมาณนั้นแหละ แต่กิมมิคหลักก็คือ พลังมันคือจะย้อนจะย้อนไปถึงตอนไหนก็ได้ ก็ เออผมลืมบอกผมขอ spoil นะครับ เฮียเกนชิบะเราจะไม่โผล่มาในภาค สอง ย้ำอีกทีนะเฮียแกจะไม่โผล่มาในภาคภาคสองเหมือนเฮียผมตัดบทเฮียแก บทเฮียก็คือ ภาคสองโดนโดนรถบรรทุกชน นั่นแหละ บทเฮียแกโดนรถบรรทุกชน อ่าเนี่ยถ้าเกิดทุกท่านมาอ่าน ถ้าเกิดทุกท่านมาดูใน ช่องนี้คือ ผมจะเล่าประวัติเกือบทุกอย่างให้เลย แต่เราเล่าประวัติสี่อย่างไปแล้วอ่ะโชคดีไปเองอ่ะเองไม่ได้เล่า <laughs> ก็ ผมมีเรื่องเล่านะครับ ซึ่งบางฉากผมจะบอกเองว่ามัน มันผมเจอมาในชีวิตจริงอ่ะแล้วผมไปใส่ ก็ นี่แหละนี่แหละไอไอเรื่องมะม่วงน่ะผมขอเล่านะคือมีผมกับเพื่อน อีกสองคนแบบนี้เลย เนี่ยแบบนี้เนี่ย ไอ้ไม่ต้องนับฉากหัวเราะนะ ก็ เข้าใจไหมครับท่านผู้ชมว่า เพื่อนผม อีกคนหนึ่งอ่ะมันไปถูพื้นด้านนอกมัน มันออกไปด้านนอกแล้วมันจะกลับเข้ามากินมะม่วงอีกที แล้วเพื่อนผมอีกคนหนึ่งอ่ะน้ำลายมันหกใส่มะม่วงตอนที่มันปอกอยู่อ่ะหยดแบบหยดลงไปในมะม่วงหวานเลย เอ๊ะฉากนั้นคือหลังจากนั้นผมกับเพื่อนอีกสองคนก็หัวเราะ ซึ่งมันเป็นตอนบ่ายด้วยไงตอนพักเที่ยงเสร็จแล้วแล้วพอกำลังจะขึ้นเรียนอีกคาบหนึ่งอ่ะตอนนั้นเป็นช่วงมหนึ่ง ซึ่งผมก็หัวเราะ ไม่หยุดเลยเพื่อนผมอีกสองคนก็หัวเราะไม่หยุดเหมือนกัน ซึ่งมันก็เลยเป็นปมที่แบบเวลาผมกลับคิดปุ๊บหรือผมเกลียดเนี่ยผมจะหัวเราะ นี่แหละ ฉากมะม่วง ตำนานมะม่วงหยดลง เออ เออไอเรื่องวันคอสเพลย์ห้าวันนี้ก็ มันมันผมก็อยากให้มันมีนะในโรงเรียนนะถ้าเกิดแบบบ้านเรามันมี ก็นะครับ ไปไปเรื่อยๆประวัติธรรมดามันจะยาวเป็นพิเศษอ่ะ เฮ้ยแกถึงฉากนั่นแหละซึ่งคือแบบเพื่อนผมอ่ะที่แบบ น้ำลายหยดลงไปในมะม่วงอ่ะแล้วผมสนิทกับพี่มสามคนหนึ่งอ่ะ ซึ่ง แบบพี่มสามคนนั้นก็แต่งนิยายอ่ะก็ทุกท่านน่ารู้น่าจะรู้นะว่านิยายเรื่องอะไรเพราะว่าเฮียแกก็ทำ ยูทูบ แล้วแต่งนิยายก็นั่นแหละนั่นแหละ ซึ่งผมก็ไปขอยืมมาสคอตเฮียแกไม่ดิผมแบบถามเฮียแกว่าอยากอยู่ในมาสคอตแล้วแบบ ไม่รู้ผมถามว่ายังไง แล้วแบบผมขอมาสคอตเฮียแกเข้ามาอยู่ในเรื่องเนี่ยก็เลยได้มา เนี่ยอย่าผมมันต้องมีเพลงเข้ามาแล้วเนี่ยได้ฉากเนี่ย ตึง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  ตึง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  นี่แหละเราแบบ ผมผมไอ้ไอ้ เพื่อนผมมันไปพูดอะไรนี่แหละที่แบบอันนี้ก็เจอผมเจอในชีวิตจริงนะ ผมเจอในชีวิตจริง เพื่อนผมมันพูดอะไรนี่แหละผมจำไม่ค่อยได้ เพื่อนผมมันพูดอะไรนี่แหละ ก็อ๋อจำได้แล้วเพื่อนผมมัน ก็ทำนิยายเหมือนกันน่ะ แล้วมันก็ไปบอก แบบเพื่อน พี่มาสามที่แบบผมรู้จักอะเป็นผู้ชายแล้วก็ไปบอกรักเนี่ยเนี่ยแล้วผมก็แบบ ก็หอมปากหอมคอมาแล้วนะครับ ก็ ขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้บาย